ที่ผมบอกว่า EP 2มันจะมาแล้วก็นี่แหละครับ EP 2เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมอ่านผมเลเวล300ไม่จะพูดเด็กกันได้มั้ง343นะครับ ตอนนี้ก็จะไปกันเลย ก็ไม่ได้ใช้ผลไฟฟ้านะ ก็ตอนแรกก็ใช้ผลสัตว์เลยจากนั้นก็มาใช้ผลทรายแล้วก็มาใช้ผลไฟครับ แล้วก็ไปเริ่มต้นที่เกาะบาร์กี้กันเลยนะตอนนั้นผมจบที่เกาะบาร์กี้เนาะโอเคนะไปเกาะบาร์กี้เลย โอเคครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมจบที่เกาะบาร์กี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะ ก็ผมน่าจะแนะนำไปแล้วแหละ ก็ไปดู EP 1กันเยอะๆนะกันนะ ไปดูทีแม่งมีอยู่4คนแม่งดูโอ้โห มาเจอบอสบาร์กี้สักทีทุกคนจะได้ออกไม้ออกมือสักหน่อย มานี่มานี่มานี่ เหมียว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 พ่อเหมียวแม่ง ผลบาร์กี้ก็กะ ใช้ผลไฟเหรอ มึงมาจากซี เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ ขอจัดการบาร์กี้ โอเคนะครับถ้าใครยังไม่ได้ไปดู EP 1ก็ไปดูกันได้เลยแต่ตอน EP 1มันอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะเพราะผมเปิดเพลงแต่ที่ผมลดละกลัวทุกคนไม่ได้ยินนะครับ มันก็ควรปิดตั้งแต่มึงเริ่มอ่านแล้วไหม Fuck you นั่นแหละครับ <laughs> รับ quest ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ถ้าคุณเลเวล30แรกๆก็มาฆ่าเนี่ยไอพวกนี้เนี่ย แล้วพอก็เลเวลแล้วถ้าใครมีตังค์นะครับก็ซื้อดาบตรงนี้ได้นะ นั่งนี่นั่งนี่โอ้ยโอ้ยสะดุดโอ้ยช่วย โนเกียครับโนเกีย อันนี้ก็คัดดา คาตานะ2อัน นะครับ นั่นแหละผมก็ซื้อมาอยู่อันนี้ก็กระบองนะครับ กระบองใช่ครับกระบองอ่ะผมไม่ได้ซื้อกระบองมาจะซื้อให้ดู นี่กระบอง อะไรก็ไม่รู้ กระบองอะไรก็ไม่รู้อาชูอาชูอาชูนี่ครับมี skill เดียวเพราะว่า ก็เพิ่งซื้อนี่แหละครับที่ทุกคนเห็นก็พอเลเวล40นะครับ45เนาะก็มาตรงนี้เลย อย่านะอย่านะมึงไปฆ่าบอสก็ฆ่าบอสบากี้ตรงนี้เลยครับ ทุกคนน่าจะเห็นครับ ก็ก่อนต่อไปก็ต้องไป อ๋อ ถ้า ฟาร์มถึงเลเวล60นะครับ เกาะต่อไปที่เราจะไปก็คือเกาะทะเลทราย เดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยดีกว่าเพราะว่า <sighs> โอเคนะครับก็มาถึงเกาะทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยแป๊บนึงเอาฮาคิออกก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเน็ตเป็นไรบ่ ฮาคิครับจุดรับ quest ก็ตรงนี้อ่ะแม่งมีคนฟาร์มซะด้วยอันนี้ก็คืออันแรกครับทะเลเกาะทะเลทรายไม่มีบอสครับอันแรกก็เลเวล60นะครับอันที่2ก็75นะครับแต่ตัวจริงๆของมันอ่ะจะพาไปดู ยัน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  ยัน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  ยันยันยัน นะครับตัวจริงๆของมันก็70นะครับใช่ครับ70มันไม่ได้75แต่อย่างใดเอ้ามีกล่องด้วยนะแต่ผมไม่เก็บหรอกเกลือ มันต้องกล่องทองที่อยู่ในเกาะลอยฟ้าเท่านั้น โอเคนะครับก็ประมาณนี้ อะไรอ่ะอุ้ยหลุมอุ้ยหลุมมันลงไม่ได้ไว้เช็คเค เอาลงไปดิเฮ้ย เอาวิ่งไปทุกคนอันนี้ก็อะไรไม่รู้นะ ไม่เคยมาอันนี้มันก็น่าจะเป็นการของเชียงคูนนะวิธีการของเชียงคูนแหละ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เอ้ยเชื่อใครอะ เชื่อใครอะ อะไรวะอย่าบอกนะดาบ อะไรอะ มาตามหาอะไรล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ได้มาตามหาอะไรแค่มามุดเล่นเฉยไปแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดภาพไปเลย โอเคนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปอันนี้ก็ฟาร์มจะถึงเลเวล90เลยนะครับ พอ90แล้วก็ต้องไปเกาะหิมะต่อเลยนะงับเมื่อ โอเค โอเคนะครับก็ แป๊บนึงนะครับ <laughs> ก็เกาะหิมะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมว่าไม่มี P5 แน่เลยวะ เพราะว่ามันอัดเกิน10 นาทีไม่ได้ทุกคน ก็เนี่ย ถ้าเลเวล90แรกๆก็ฟาร์มไอตัวนี้เลยแล้วก็ ฟาร์มไอพวกนี้ต่อนะครับ ฟาร์มจนถึงเลเวล120ใช่120พอทุกคนเลเวล120แล้วก็ไปเกาะต่อไปกันเลยงา โอเคนะครับก็มาถึงเกาะ มารินฟอร์ด เนาะ ใช่เกาะมารินฟอร์ดปะ <laughs> ก็หน้าตามก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วถ้าใครเข้ามามันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ รับ quest นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับหน้าจอไม่ไป ตรงนี้ไม่ใช่ที่รับ quest นะครับอันนี้เป็น นั่น หมาเห่าผมแล้ว อันนี้ก็เป็นจุดรับ quest นะครับก็ รับ quest ไปนะครับแป๊บนึงนะครับ รอหมามันหยุดเห่าก่อนนะครับ โอเคนะครับหมาก็หยุดเห่าไปแล้วเนาะ โอ้โหห้อง ก็พอทุกคนรับ quest นะครับมันก็มีบอสด้วยครับเดี๋ยวเดินไปตรงนี้นี่ ตอนนี้ผมยังฟาร์มอยู่ก่อนเนี่ยผมชอบเดินปีนตรงนี้นี่ เนี่ยบอสมันนะครับผมไม่อยากจัดการครับผมกลัว <laughs> แม้ว่าผมจะเลเวล300ยังไงผมก็กลัวมันจะดีถ้าทุกคนรับ quest เล่นครับ ตั้งแต่เกาะหิมะนะครับมาถึงเกาะนี้เนี่ย ต้องฟาร์มตั้งแต่เกาะหิมะจะถึงเลเวล120เลยนะคะผ มโอ้ยใครวะ หน้ามันคล้ายๆกูจัง โอ้แต่มันเบลีน้อยกว่าผมนะครับ ฮะ ไม่ใช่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  ล่าค่าหัวค่าหัวค่าหัวได้592 บาท ส่วนผมได้5,000เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ดู เนี่ยก็มาฆ่าไอ้พวกนี้เลย ก็ซื้อผ้าคลุมก็อยู่ก่อน ก็อยู่ตรงนี้เลย นี่ครับ ซื้อผ้าคลุมก็อยู่ตรงนี้เลยครับ มันต้องขึ้นไปข้างบนอีกอะ นั่นแหละฮะ พอฟาร์มเสร็จก็ต้องไปเกาะ เกาะอะไรไม่รู้นะครับแต่ทุกคนก็ต้องตามมาเองแล้วกันนะ อ๋อ อันนี้ฟาร์มจะถึง เลเวล150 150นะครับ ฟาร์มจะถึงเลเวล150พอไปถึงเลเวล150ก็ไปเกาะลอยฟ้ากันเลยยาฮู โอเคนะครับ ก็มาถึงเกาะลอยฟ้าสักที แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับแป๊บหนึ่งครับ นั่นครับ <laughs> หน้าตามันก็จะเป็นแบบเป็นแบบมีแสงจ้าซะเหลือเกินไม่ใช่ไม่ใช่ มันก็จะมีท้องฟ้าเยอะๆนะครับ แล้วก็มีน้ำตกด้วย ก็ ทุกคนสามารถลงไปแช่น้ำแบบดิจิตอลได้ครับ ถ้าใครใช้ผลนะครับ ก็จะแบบโอ้แช่ได้ดีมากเลยครับ แช่ได้ดีมาก ดีจนแบบตาอ่ะ โอ้กูลืมไปกูลืม save <laughs> โอเคโอเค ทุกคนผมลืม save ไปก่อนนะ โอเคนะครับก็ถึงเกาะต่อไปมันเรียบร้อยยังงับ มันก็ไม่ต้องเรียกว่าเกาะต่อไปก็ได้ เรียกว่าเกาะแห่งอนาถดีกว่า ก็ถ้าจะขึ้นไปก็ขึ้นกันตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นแบบยากๆไปเลย จุดรับ quest ก็ทุกคนก็ขึ้นตามไปบันไดเลยครับอ่ะขึ้นตามผมเลยเดี๋ยวผมไปเร็วๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมไม่ขึ้นแล้วตามบันไดเนี่ย อันนี้ก็ถ้าทุกคนจะมาแรกๆก็จะมาฟาร์มอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนจุดรับ quest ก็ อันนี้ก็คือเลเวล175นะ นี่175ครับ ก็จุดรับ quest ก็ไป let's go let's go ตรงไหนวะ ไม่ได้มานานนะทุกคน ฟาร์มจนถึง เลเวล190นั่นแหละ แต่ผมจะบอกว่าจุดที่เงินเยอะที่สุดก็คือตรงนี้ยังไงล่ะว้าว แล้วก็มีโค้ดข้างบนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตใส่ โอเคนะครับ ก็ ไม่เกิดผลประโยชน์นะครับ ก็รับ quest ตรงนี้เลยนะ ฟาร์มจนถึงเลเวล190นะครับ แล้วก็ไปต่อเลย ก็จะจบภายในแป๊บเดียวนะครับ ไปเลย เราจะไปที่เกาะคุกอิมเพียวดานะครับ ก็ ไปนะครับผม โอเคนะครับเกาะต่อไปก็คืออิมเพียวดานะครับ ก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่า ผมจะกล่าวความเสียใจกับทุกคนด้วยครับ เกาะนี้ไม่มีเรือครับ ถ้าใครใช้ผลที่มันแบบบินได้นะครับ ก็จะบินไปเกาะอื่นๆได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปรับ quest ก่อน เดี๋ยวจะพาไปดู quest ก่อนเนาะ อันนี้นะครับก็ที่รับ quest ของมันนะครับ ก็ quest แรก ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่นะครับ ผิด quest ผิดอันนะครับ อันถ้าทุกคนมาแรกๆก็ต้องมาตรงนี้เลย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ฟาร์มถ้าก่อนนี้ก็ฟาร์มจนถึง 300เลยครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ bye bye